ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยการบ้านนะคะ เรื่อง subject verb agreement นะคะ subject verb agreement ก็คือความสอดคล้องของประธานกับคำกริยานั่นเองนะคะ อย่างที่ครูบอกไป ถ้าเกิดว่าประธานเป็นผู้พูด ผู้ฟัง หรือว่ามีหลายคนเขาจะไม่เหงาถูกไหม เพราะฉะนั้นกริยาก็ไม่ต้องเติม s นะคะ แต่คราวนี้ถ้าประธานอ่ะเป็นบุคคลที่เรากล่าวถึง แล้วเขามีแค่คนเดียว เขาจะรู้สึกเหงาถูกไหม เพราะฉะนั้นกริยาเราก็ต้องเติม s นะคะอ่ะคราวนี้มาดูการบ้านกันนะคะ ครูเฉลยไป 2 ข้อแล้วเนาะอ่ะครูจะพาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ 3เขาบอกว่า one of the students ถ้าเราเจอคำว่า of แบบนี้นะคะ ให้ดูตัวข้างหน้า of ถูกไหมนะคะอ่ะคราวนี้เขาบอกว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ย แต่มีแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งมันต้องเหงาอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งก็เติม s ไปเลยนะคะ ต่อไปข้อ 2 no one no one ไม่มีใครสักคนนับไม่ได้ก็ใช้ is ต่อไปนะคะ ข้อ 5 some of the farmers เราเจอ some เอ้ยเราเจอ of เราดูที่ some ใช่ไหมคะ เรามีชาวนาหลายคน แต่มีชาวนาเพียงบางคนนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามีกี่คนใช่ไหมคะ เราก็ใช้ are ไปเลยนะคะเฉพาะกฎที่แบบ some of none of นะคะ ก็ดูตัวข้างหลังด้วย ต่อไป every boy and girl นะคะ มี and ก็จริงนะคะ แต่ว่าตรงนี้พอมันมี every นะคะ เราก็ยึดตาม every ก็คือใช้ is นะคะ ยกเว้นข้อที่แบบ every two boys นะคะ ทุกๆ 2 คนแบบนั้นค่อยใช้ are ได้นะคะ ต่อไป a couple of books นะคะ books หนังสือ a couple ก็คือ 2 3 นะคะ หนังสือ 2 3 เล่ม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ are นะคะ ต่อไป a great deal of water นะคะ น้ำจำนวนมาก จำนวนมากก็จริงแต่นับไม่ได้นะคะ ไม่ได้ไปใส่ภาชนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ is นะคะ ต่อไป population ครึ่งหนึ่งของประชากรนะคะ ใช้อันนี้นะคะ all people people หลายคนอยู่แล้ว ผู้คนทั้งหมดใช้ are ต่อไป a few นะคะสองสามนะคะ เล็กน้อยใช้คำว่า survive ที่ไม่ต้องเติม s นะคะ ต่อไป all คือทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็มีหลายคนแล้ว ถูกไหม ก็ไม่ต้องเติม s อีก his parents ข้อนี้เฉลยไปแล้วเนาะ parents มีเติม s ใช่ไหมคะกริยาก็ไม่ต้องเติมอีก ต่อไปข้อ 14 Western cultures วัฒนธรรมตะวันตก หลายวัฒนธรรมเลย เพราะฉะนั้นกริยาต้องเติม s อีกไหม ก็ไม่ต้องเติมนะคะ ต่อไป Thailand Thailand มีประเทศเดียว กริยาก็ต้องเติม s นะคะ The doctor and pharmacist นะคะ อันนี้ถือว่ามีคนเดียว ถูกไหม ถ้าเกิดว่ามันมี the ตรงนี้ค่อยมี 2 คน แต่เผอิญมี the ที่เดียวนะคะ ก็คือคนคนเดียวนะทำหน้าที่เป็นทั้งหมอแล้วก็เภสัชเลยนะคะ ถ้าเป็นคนคนเดียวก็เลยต้องใช้ is ต่อไปนะคะ ข้อ 17 my friends as well as our teacher นะคะ ตรงนี้ให้ดูแค่ my friends อย่างเดียวก็พอนะคะคำข้างหลังไม่ต้องสนใจ บังเอิญเพื่อนมีหลายคนนะคะ กริยาก็เลยไม่ต้องเติม s นะคะ ต่อไปข้อ 18 นะคะ Joe accompanied by his daughters นะโจพร้อมทั้งลูกสาวของเขานะคะ เราสนใจแค่โจคนเดียว คำที่ตามหลังไม่ต้องสนใจเผอิญโจนะคะเป็นกริยา เอ้ยเป็นประธานที่เหงา เพราะฉะนั้นกริยาก็เลยเติม s นะคะ ต่อไป her relatives นะคะ ตัวข้างหลังไม่ต้องสนใจนะคะ relatives มาเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะกริยาก็ไม่ต้องเติม s อีก ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ Jack's project and Kate's proposal Jack's project and Kate's proposal นะคะ มี 2 อย่าง มี 2 อย่างไม่เหงา เพราะฉะนั้นกริยาก็ไม่ต้องเติม s อีกนะคะประมาณนี้ถูกไหมนะคะ มีทั้งหมด 20 ข้อนะคะ นักเรียนเขียนคะแนนมาให้ครูในสมุดด้วยนะว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครูจะกลับไปดูสมุดของนักเรียนนะคะอ่ะเรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่อง tense นะคะ tense ก็คือเป็นเรื่องที่อ่ะหลายๆคนก็ไม่ชอบนะคะแบบอีได้เลยนะคะครูก็จะไม่สอนนักเรียนทั้ง 12 tense หรอก ครูจะสอนไปวันละ tense 2 tense ควบคู่กันไปนะคะคราวนี้เวลาดู tense ดูยังไงโทษทีค่ะขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะ เวลาดู tense ดูยังไงนะคะ นักเรียนเวลาเขียนนะคะ เราจะเขียนตารางออกมาก่อนนะคะ แบ่งเป็นเวลากับรูปแบบ ด้านบนเป็นเวลาก็คือจะมีอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตนะคะ ก็คือ past present แล้วก็ future ส่วนรูปแบบจะมี 4 รูปแบบก็คือ simple นะคะ มี continuous นะคะ มี perfect simple แล้วก็ perfect continuous นี่นะคะ เวลาเขาเขียนตารางออกมาเนี่ยเขาจะเขียนแบบนี้นะคะ อย่างเช่นช่องเนี่ยก็จะเป็นการรวมตัวกันของ present simple เออเป็นการรวมตัวกันของ present ตรงนี้กับ simple ตรงนี้นะคะ ก็จะกลายมาเป็น present simple นะก็จะกลายเป็นตรงนี้ ส่วนช่องนี้นะคะก็เป็นการรวมกันระหว่าง present นะคะ แล้วก็การรวมตัวกันของ con ก็เลยออกมาเป็น present con แบบนี้นั่นเองนะคะ วันนี้ครูจะสอนเปรียบเทียบกันแค่ 2 tense นี้นะคะ คือ present simple แล้วก็ present con นะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ใช้กันอย่างไรนะคะ มาดูที่ present simple ก่อนนะคะ ทั้ง 2 ตัวทั้ง present simple present con มีคำว่า present นำหน้า แปลว่าปัจจุบัน พูดถึงปัจจุบันแน่นอนนะคะ แต่เป็นปัจจุบันที่แตกต่างกันนะคะ present simple นะคะ ก็จะใช้กับเรื่องที่เป็นความจริง เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ส่วนอ่ะแล้วก็จะเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ พวกพระอาทิตย์ขึ้นตอนนั้นตกตอนนี้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นพวกกิจวัตรนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นแบบทุกๆวันจันทร์ทุกๆ ปี วันละ2ครั้ง วันละ3ครั้ง ก็ถือว่าเป็นกิจวัตรใช่ไหมคะ แต่ present con เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้หรือว่าณเวลาที่พูดนะคะ หรือเกิดขึ้นช่วงนี้นั่นเองนะคะ พวก มาดูความแตกต่างที่จะอยู่ในประโยคบ้างนะคะ Present simple เนี่ยมันจะชอบมีคำแบบ every day, every time นะคะ every Monday หรือว่า on Mondays Mondays ที่เติม s แบบนี้คือ Monday หลาย ๆ Monday นะคะ รวมกันก็คือจะกลายเป็นวันจันทร์หลาย ๆ วันก็คือทุก ๆ วันจันทร์นะคะ Once a week อาทิตย์ละครั้ง twice a month เดือนละ2ครั้งที่ three times a year ปีละ 3 ครั้งนะคะหรือจะเป็นคำแบบ always ตลอดนะคะ often usually บ่อยๆ sometimes บางครั้ง seldom rarely ก็คือแทบจะไม่เลยนะคะ ส่วน present con นะคะ ก็จะมีคำแบบประมาณว่า now right now นะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้ at this time ณ เวลานี้นะคะ at the moment at this moment ณ ขณะนี้ currently ก็คือปัจจุบัน แต่บางทีอาจจะไม่มีคำพวกนี้เลยก็ได้นะคะ แต่เราก็ดูแล้วเราจะรู้ได้ไงก็คือ ดูความหมายมันอะว่ามันปัจจุบันไหม มันพูดเรื่องข้อเท็จจริง หรือว่าพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะอ่ะโครงสร้างมันเป็นยังไงนะคะ present simple กับ present con นะคะ present simple ก็คือเป็นประธานบวกกริยาช่องหนึ่ง ส่วน present con ก็คือประธานบวกด้วย verb to be บวกด้วย verb ที่เติม ing verb to be นี่ก็ต้องเป็นแบบ present คือเป็นแบบปัจจุบัน verb to be ที่เป็นปัจจุบันก็คือ is am are ถ้าตรงนี้ครูเปลี่ยนเป็น past ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น past ด้วยก็คือ was กับ were นะคะอ่ะครูมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับเรื่อง subject verb agreement คือถ้าประธานเป็นผู้พูด ผู้ฟังหรือว่ามีหลายคนกริยาก็ไม่ต้องเติม s คราวนี้ถ้าประธานเป็นคนขี้เหงา กริยาก็เติม s โอเคไหมนะคะอย่างเช่น I do homework every day ทำการบ้านทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวัน He does homework on Sundays เขาจะทำการบ้านเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ We always cook พวกเราทำกับข้าวเป็นประจำ Teacher may cook sometimes ครูเมย์เนี่ยจะทำกับข้าวเป็นบางครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรเหมือนกัน ต่อไป Water freezes at 0 degrees นะคะ ก็คือน้ำเนี่ยจะเยือกแข็ง freeze ช่อง freeze ใช่ไหมคะ ที่อุณหภูมิ0องศา นะคะ หรือจะเป็น verb to be ก็ได้ที่แปลว่าเป็นอยู่คือนะนะคะ You are a student คุณคือนักเรียน He is smart เขาเป็นผู้ชายที่ฉลาดนั่นเองนะคะอ่ะมาดูฝั่ง present con มานะคะ present con นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ is am are ตามด้วย verb ing is am are ก็คือเหมือน subject verb agreement ที่ครูสอนไปแล้วนะคะ Teacher ป้อมก็ใช้ is Teacher ป้อม is listening to me ครูป้อมกำลังฟังฉันอยู่ We are getting home right now, Mom พวกเรากำลังกลับบ้านค่ะแม่นะคะ I'm waiting for you นะคะ ฉันกำลังรอคุณอยู่ Teacher ป้อมก็ใช้ is we ใช้ are I ใช้ am ผันตามประธานเหมือนที่เคยสอนไปนะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากจะเขียนประโยคปฏิเสธทำยังไงนะคะ มาดูฝั่ง present con ก่อน present con เนี่ยบังเอิญมันมี verb to be เราใช้มันเป็นกริยาช่วยในการทำให้เป็นประโยคปฏิเสธได้เลย เราแค่ใส่ not ลงไปด้านหลังแค่นั้นนะคะ อย่างเช่น I am แล้วก็ใส่เป็น I am not going you are you're แล้วก็ใส่เป็น you're not she is หรือ she's แล้วก็เป็น she's not แบบนี้นะคะ หรือเราจะเขียนเป็น you aren't หรือ she isn't ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่คราวนี้ไอ้ present sim เนี่ย มันไม่มี verb to be มันไม่มีกริยาช่วยในประโยค อย่างเช่น we cook เราจะเป็น we cook not ไม่ได้ใช่ไหมคะ กริยาช่วยเลยเราต้องใส่ do กับ does เข้ามาช่วยเฉพาะ present simple นะ ช่วยยังไง อย่างเช่น we cook ก็กลายเป็น we don't cook she cooks ก็กลายเป็น she doesn't cook แล้วจะรู้ได้ไงว่าจะใช้ don't หรือใช้ doesn't เช่นเดียวกับกฎการเติม s นะคะ ถ้าเห็นไหม ประธานเป็น we เราก็ใช้ don't หรือว่า do not แต่ถ้าประธานเป็น she เป็นคนขี้เหงา เราก็เติม s ก็คือเป็น doesn't หรือว่าเป็น cook อะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่น I do it หรือว่า he does it นะคะ ก็คือฉันทำมันหรือว่าเขาทำมันใช่ไหมคะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เราก็แค่ใส่ don't กับ doesn't เข้าไป แต่เราก็ยังคงกริยาหลักไว้อยู่นะคะ ก็คือคำว่าทำเนาะนะคะอ่ะ แล้วตรงนี้ does ตรงนี้ก็คือ do ตรงนี้ ส่วน es มันย้ายมาอยู่ที่กริยาช่วยไปแล้วนะคะ กริยาช่วยคือตัวช่วยแบกรับทุกอย่างไปนะคะอ่ะ แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามันมาในรูปนี้ เช่น I can swim ฉันสามารถว่ายน้ำได้ You should go คุณควรไป เวลาปฏิเสธนะคะ ก็แค่เติม not ลงไปนะคะ ก็เขียนเป็น I can't swim หรือว่า you shouldn't go can't ก็ย่อมาจาก cannot นะคะ ส่วน shouldn't ก็ย่อมาจาก should not เหมือนกันนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากทำให้เป็นประโยคคำถามเหมือนเดิมนะคะ เราก็เอากริยาช่วยมาช่วยในประโยคคำถามได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งกริยาช่วยของตัว present simple ก็คือคำว่า do แล้วก็ does นะคะ ส่วนกริยาช่วยของตรง present con ก็คือ verb to be นั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าเราบอกว่าคุณเข้าใจ you understand ใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะตั้งเป็นประโยคคำถามว่า คุณเข้าใจไหมนะคะ แล้วก็แค่เติม do เข้าไป Do you understand แบบนี้นะคะ ถามว่าคุณเข้าใจอะไร อะไรคือ what ก็จะกลายเป็น what do you understand do ก็ยังคงอยู่ เห็นไหมคะ คุณเข้าใจอย่างไรคำว่าอย่างไรก็คือ how ก็กลายเป็น how do you understand แบบนี้ คราวนี้ถ้าจะถามว่าคุณกินอะไรใช่ไหมคะ เหมือนเดิม อะไรก็คือ what ก่อนที่จะเติมหลังจากนี้ก็คือคำว่า do ก็กลายเป็น what do you eat เขากินอะไรก็เป็น what do he eat หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ คราวนี้ he เหมือนเดิมกริยาช่วยของ he ก็ต้องเป็น does หล่อนไปที่ไหน ที่ไหนก็คือคำว่า where นั่นเองนะคะ Where does she go แบบนี้โอเคไหมนะคะอ่ะต่อไปมาดูตรง present con บ้างนะคะ เวลาเราตั้งเป็นประโยคคำถามเนาะ ก่อนอื่นมันมีประโยคบอกเล่านะคะ you are talking คุณกำลังพูดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราอยากจะตั้งเป็นประโยคคำถาม เราต้องเอากริยาช่วยขึ้นมา ซึ่งกริยาช่วยตรงนี้ก็คือ verb to be ใช่ไหมคะ เราแค่สลับที่มันมาไว้ข้างหน้า ถ้าเราจะถามว่าคุณกำลังพูดอยู่ไหม ก็จะเป็น Are you talking? คุณกำลังพูดอะไร อะไรก็คือคำว่า what ก็จะกลายเป็น What are you talking? เราก็จะคงกริยาช่วยไว้ตรงนี้เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ตาม tense ของมันนะอ่ะถามว่าคุณกำลังพูดทำไม ทำไมก็คือ why มันก็จะกลายเป็น Why are you talking? คุณกำลังกินอะไร อะไรก็คือ what ก็กลายเป็น What are you eating? เขากำลังอ่านอะไร What he ใช้ are ไม่ได้แล้วก็ต้องเป็น What is he reading? ฉันกำลังฝันอะไรอยู่ อะไรก็คือ what I ก็ต้องใช้อะไรคะกริยาช่วยก็ต้องเป็น am ตรงนี้เห็นไหมนักเรียนก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นกริยาช่วยมาช่วยในประโยคคำถามของเรานั่นเอง ส่วนเนี่ยก็เหมือนกันก็ผันตามประธานนะคะ ผันตาม tense ของมันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นเกมดูบ้างนะคะ She dot dot football right now มีคำว่า right now แปลว่าเดี๋ยวนี้ แสดงว่าต้องใช้ present con นะคะ present con คือ verb to be กับ ing verb to be ที่คู่กับ she ก็ต้องเป็น is แบบนี้นั่นเองถูกต้องนะคะต่อไปข้อ2 he แล้วมีคำว่า at the moment at the moment คือณขณะนี้นะคะ ก็ต้องใช้ present con present con คือ verb to be กับ ing verb to be ที่คู่กับ he คือ he is นั่นเองถูกสองข้อแล้วนะคะ ข้อนี้มีคำว่า usually บ่อยๆ usually บ่อยๆ นะคะ ก็ต้องใช้ present simple แต่ he เนี่ย present simple คือ verb ตัวเดียวใช่ไหมคะ he ก็ต้องเป็นคนขี้เหงา กริยาก็เลยต้องเติม s นั่นเอง ก็กลายเป็น he does homework นะคะต่อไปนะคะ mom usually มีคำว่าแม่จะเฮ้ยแม่ดื่มนมบ่อยๆ ตอนเช้า usually ตัวแรกก็ต้องใช้ drinks ใช่ไหมคะ แม่ขี้เหงา ส่วนตัวที่สองแต่วันเนี้ยแม่ดันมาดื่มน้ำส้ม ดื่มน้ำส้มไม่ใช่สิ่งที่แม่ทำเป็นประจำใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูจะลองแกล้งตอบข้อหนึ่งดูมันผิดนะคะ มันผิดนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า Jack always his meal always แปลว่าตลอด ถ้าตลอดต้องนึกถึงฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ตลอดคือเป็นกิจวัตรประจำวัน ต้องใช้ present sim present sim คือ finish เฉยๆ แต่ Jack เป็นคนขี้เหงา เพราะฉะนั้นเราต้องเติม s ที่คำกริยาให้ finishes แบบนี้นั่นเองนะคะครูได้ power up ด้วยนะคะ เป็น time freeze นะคะ คือตัวหยุดเวลา เผื่อแบบเราคิดนานเราสามารถใช้ไอเทมนี้ได้นะคะ ต่อไป I never แล้วมีคำว่า go to school on Saturdays ฉันไม่เคยไปโรงเรียนทุกๆวันเสาร์นะคะถ้าไม่เคยไปเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วเนาะ เราไม่เคยทำก็ต้องใช้ go เฉยๆนะคะ ตอบข้อ 2 เลยอ่ะต่อไปข้อต่อไปนะคะ ข้อ 7 I normally my homework in the evening normally แปลว่าโดยปกติแล้วนะคะ นักเรียนเห็นไหม ข้างบนเนี่ย เวลากำลังวิ่ง ครูจะลองใช้ไอเทม time freeze ตัวนี้หยุดเวลาไว้นะคะ ก็กด activate ไปเลย ถ้านักเรียนได้ power up ตัวไหน นักเรียนก็ลองใช้ไอเทมตัวนั้นดูนะคะ บางทีก็เวลาเรากดปุ๊บ มันจะเพิ่มคะแนนให้เราเป็น 2 เท่า แต่ถ้าเราตอบผิด มันก็จะดาวคะแนนเราลงนะคะ ข้อนี้ครูต้องตอบว่า do ข้อ 2 นะคะต่อไปข้อ8นะคะ Jamie on the phone right now right now แปลว่าตอนนี้ ถ้าตอนนี้เราต้องใช้ฝั่ง present con นะคะ ก็คือ verb to be กับ verb ที่เติม ing นะคะอ่ะ Jamie เป็นคนขี้เหงาใช่ไหมคะ เป็นคนที่เรากล่าวถึง เพราะฉะนั้น verb to be ก็ต้องใช้ is talking แบบนี้นั่นเอง แล้วก็ข้อ 9 นะคะ My dad usually the bus to work พ่อมักจะโดยสาร นั่งรถโดยสารไปทำงานนะคะ สิ่งที่เราทำเป็นประจำบ่อยๆ usually นึกถึงฝั่งนี้ก็คือเป็น present simple นะคะ แล้วพ่อบังเอิญเป็นคนที่เรากล่าวถึงแล้วมีแค่คนเดียว พ่อเหงา เราจะต้องเติม s ที่คำกริยาให้นะคะก็คือคำว่า takes นี่ แล้วก็ข้อ 10 I usually to work but today I the train นะคะ ปกติเนี่ยฉันจะเดินไปทำงานนะคะ ถ้าปกติมีคำว่า usually แบบนี้ตัวหน้าก็ต้องใช้ walk แต่วันนี้ฉันดันนั่ง รถไฟไป แต่วันนี้สิ่งที่ฉันทำไม่ใช่สิ่งที่ทำเป็นปกติ แสดงว่าเราต้องใช้ verb แบบว่าคนละแบบกันนะคะ ครูลองเอาเป็นข้อ 3 นะ ถูกต้องด้วยนะคะ คราวนี้ครูได้โอกาสแก้ตัวข้อที่ครูตอบผิดนะคะ ตัวแรกนะคะ usually ใช้ drinks ตัวที่ 2 เป็นสิ่งที่เราเพิ่งทำวันนี้ เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ หมายถึงว่า แบบจะว่ายังไงอะเป็นสิ่งที่เราเพิ่งจะมาทำนะคะ ก็คือต้องเป็น is drinking เพราะฉะนั้นตอบข้อ 2 ตรงนี้นะคะ ถูกต้องด้วยนะคะ อาคราวนี้นะคะ พอนักเรียนเล่นเสร็จนะคะ ตัวเกมอาจจะเป็นกับคนละตัวกับที่ครูเล่นนะคะ ตัวของครูมันจะรู้สึกว่ามันจะง่ายไปนะคะ พอนักเรียนเล่นเสร็จนะคะ ให้นักเรียนแคปมาเหมือนเดิมนะคะ แต่คราวนี้นะคะ ครูต้องการให้นักเรียนแคปสิ่งนี้มาให้ครู นักเรียนต้อง ได้ 10 correct คือถูกต้องทั้งหมด 10 ข้อนะคะ แล้วก็แคปส่งมาให้ครู ถ้านักเรียนไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด 10 ข้อ นักเรียนกลับไป play again เล่นใหม่อีกครั้ง แล้วก็แคปมาส่งครูใหม่ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ